ชมพู่ เดี๋ยวพี่จะทำเดี๋ยวจะพี่จะทำเรื่องรำให้ชมพู่ให้ด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนเสื้อผ้าเด้อ
ยังยังเดี๋ยวชมจะได้รำหลายเพลง
โอเคเดี๋ยวอยู่ทำเสร็จ
ตอนนี้
ช่องผมด้วย กดติดตามเขาเอง
ขอบคุณครับ
กดช่อง
ได้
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 ปัญญาเป็นอาจิน ฝักใฝ่ ในกองศีลทานทวีนในความดี ศึกโลกายุมารแผ่ไพศาลทั่วโลกี น้อมทำนำวิธีชั่วชีวิตสืบต่อมา จิตใจ ยังดำรงต่อพระองค์พระธรรมา แนบนิ่งศาสดา ศาสนาท่านทำรงดังประสงค์ จันลงใจ เอาเรือวันทาตังยังระวางกลางเสียงเทียนมือนบน้อมนำทำตานถึงบอนบันในกาลนี้สรรพสิ่งแต่งน้องของเจ้า บุญล้นฟ้านามว่าดังแสนสิริจันทราองค์ราชาไทยดวงดอกไม้มาลาอีแต่งแปลงบุภาเสียบซ้อนแซมใบใส่ขัน ตกแต่งบันงามทองไว้เสียนชุลียอดไว้ต่างน้อยนายน้องผู้เขียนพร้อมดอกดาดาดมโหรีคิดคืนสอสองเฮียนสมมิ่งแมนมือแม่นยามนี้สวงสักกาบารมี สีมงคล วิงวอนไหว้วานทานยึดมั่นดำรงข้าประสงค์สักกา ไว้ที่ทั่วแดนแม่ฟ้าเสด็จลงมาเป็นสักขีพยานพร้อมกันสรรเสริญแซ่สองเป็นทำนองร้องลำขับขานเสียงเสพฟังเสียงกังวานข้าน้อมกราบกรานอธิษฐานขอพรที่พรจงทรงลำลือสุดประเสริฐมากังเมืองสากรปวงข้านิ่งลำคำสอนเปรียบดังพระพรอาภรณ์ชีวา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีพญาดำแสนสิริจันทรานาครา วิสุทธิเทวาโอเทมิ เมตัญจะมหาลาโภ ปิโยนาคะขันธปริตตัง สาธุสา ธุ สาธุ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการถวายท่ารำ โดยคุณปีใหม่นะครับในบทเพลงลายเพลงบูชาองค์ดำแสนสิริจันทรานะครับและในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการถวายท่ารำในบทเพลงเปลวไฟที่ปลายเทียนโดยคุณอัชราหล่องกลางนะครับ